ฮัลโหล เดี๋ยวจะทำ skincare routine ตอนเช้าให้ดู ให้ดูหน้าก่อน อันนี้หน้าสดนะ ทุกคลิปที่ถ่ายก็คือหน้าสดลงแค่ครีม อืมร้านใช่ไง ก็คือไม่มีอะไรมากที่ห้องนี้ก็จะมีแค่นี้ ใส่หัวแป๊บนึงนะ
นี่คือให้เห็นหมดเลย แล้วก็มี
เดี๋ยวจะอาบน้ำใช่ไหม ก็จะขัดตัวด้วย นี่ อันนี้คือได้ป้ายโดนป้ายยามาจากช่องไหนเล่าซิ นั่นเอง ที่พี่ยิโซใช้อะเห็นไหมเห็นไหม เออ ก็คืออันนี้กดใน Shopee ในของโบนั่นแหละ ลดเหลือสามร้อยทุกคนไปตามได้นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ก็ได้ โอเค แต่ไม่รู้ว่าจะลดถึงตอนไหน นี่คือพือเพิ่งได้มาหมาดๆหอยังไม่ได้ใช้เลยเห็นไหม เออ ได้ป้ายยา โดนพี่ยิปป้ายยามา เอาไว้ไหนดี ไว้นี่ มันก็จะ
หายางมัดผม เราจะไปล้างหน้าแปรงฟันให้ดูกัน เอ๊ะ ล้างหน้าเฉย ส่วนแปรงฟันอาบน้ำก็ไม่ต้องดูหรอก เออ จะดูทำไม รู้สึกว่าเสียงไม่น่าจะเข้าเครื่อง คือรู้สึกว่าแต่ละคลิปที่ถ่ายลงใส่ชุดใส่เสื้อสีเทาหมดเลยอะ มีหลายตัวนะคะทุกคน แต่บางคลิปก็ถ่ายตัวเดียวกัน จะมัดผม ยังไม่ได้หวีผมเลย ไปล้างหน้ากัน ห้องนี้ก็คือเสียงดังมาก เอ๊ะหรือว่าเหมือนต้องก้มต่ำเพราะอยู่สูงก็ ก้มอย่างนี้แล้วกันโอเค วันล้างหน้าตื่นเช้ามาก็จะไม่ล้างอะไรมากเนาะ ก็จะใช้แค่โฟมล้างหน้าอันนี้ อันนี้ก็คือโดนช่องคุณอิงป้ายยามา นั่นเอง พื้นฐานหน้าก้อยก็คือแพ้ง่าย แล้วก็หน้าเป็นคือหน้าเป็นไปตามฤดู พูดยังไงดี ฤดูหน้าหนาว หน้าแบบอากาศแห้ง หน้าก้อยก็จะแห้ง แห้งแบบแห้ง แล้วอากาศปกติก็จะปกติ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกินน้ำอะ แล้วคือจริงๆมันบีบแค่นิดเดียวเว้ยแค่แบบแค่นี้ ก็ใช้ได้เยอะเลย เห็นไหมเห็นไหม แต่ปกติคือชอบหลุดบีบแบบเยอะเลย อืมก็หายให้เห็น ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยจะให้เห็นว่าจะมีขนเล็กๆขึ้นอยู่ทำยังไงก็ไม่หาย กับตรงจมูกอะ เหมือนจะไม่เห็นวะ เออแต่จมูกดีขึ้นเยอะแหละ แต่มันก็จะมีอยู่ขนเล็กๆ กับตรงหน้าผาก หน้าผากตรงนี้จะชอบมีขน นี่นี่นี่เห็นไหมมันจะเห็นอยู่นะ เออ อธิบายผิวหน้าตัวเองไม่เป็นเหมือนกัน ก็ไม่ใช่สาย beauty blogger แต่ ถ้าใครบอกล้างหน้าผิดวิธีบอกวิธีที่ถูกได้นะ คือไม่ค่อยไม่ได้เป็นสาย beauty ขนาดนั้นเท่าไหร่ เสร็จแล้วกับการล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าหน้าสดตลอดเห็นไหมเออ ล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำกันแต่เห็นว่าอ่างเปียกเดี๋ยวเช็ดก่อนเดี๋ยวไม่นะนี่คือที่บ้านถ้าอ่างเช็ดอ่างเสร็จใช่ไหมก็ต้องเช็ดทำความสะอาดไม่ให้มันเปียก เอ๊ะเออไม่ให้มันเป็นคราบ เช็ดอ่างเช็ดนี่ด้วยนะที่เช็ด เช็ดหมดเลยใช้ผ้านี้สกอต เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันหลังอาบน้ำเสร็จแล้ว
นี่ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วเห็นยังคงยังเปียกอยู่เลย ก็คือจะมาเข้ารูทีนของเราสักที เนาะจะให้ดูหน้าเดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดูนี่จะเห็นไหม เห็นชัดอยู่เนาะเห็นว่าตรงหน้าผากเนี่ยหน้าผากคือก็จะเป็นอย่างนี้ คือก็ไม่รู้จะรักษายังไงเหมือนกัน
มากล้องหน้านี่
สบกล้องแป๊บ
คือเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่หน้าผากก็จะเป็น โคตรอย่างนี้เห็นไหมแบบหน้าแบบ ดูจากกล้องเนี่ย จะมีเยอะมากเนี่ยเป็น นี่ที่แก้ม เนี่ยที่จมูกก็เป็นคือมองไกลๆมันจะดูเนียนแต่แบบจริงๆอะเห็นว่ามีพวกเนี้ยเต็มเลยไม่รู้เขาเรียกว่าผดปะหรือหือหรืออะไรนี่ ตรงแก้มก็มีแล้วก็ที่เป็นหนักๆคืออืม อืม เห็นไหมอันนี้ก็มีรอยดำอยู่ คือไม่ค่อยทาครีมรักษาหน้าตัวเองเท่าไหร่แทบไม่ใช้อะไรเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเป็นและหายหายบ่อยมากไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกัน นี่ โอเคเข้าถึง
เนี้ย คนอื่นเขาน่าจะเยอะ <laughs> เราจะไม่มีอะไรเลย เขา ก็ชอบหยดใส่มือใช่ไหมจริงๆเราจะทำหลังล้างหน้าแบบหน้าเปียกๆอยู่แต่นี้ก็คือปกติล้างหน้าหลังอาบน้ำนะ แล้วเราก็จะมาแปะๆอืม อันนี้ เราจะแบบไม่ได้ถูเหมือนใครก็คืออารมณ์เหมือนใช้เป็นน้ำตกแทนอะ อย่าลืมที่คอด้วยนะคะ คือมันอยู่หลังมือเยอะปัดหลังมือ <laughs> โอเค ต่อไปที่เราจะทำแล้วก็คือจะลง มอยเจอไรเซอร์ ของโมจิตัวนี้ All in One Gel ซื้อมา อันนี้ราคายังไปเลย แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท เวลาแบบผิวหน้าแห้งมากๆใช่ไหม อยู่ดีลงน้ำไปอ่ะหน้ามันก็แสบมากเลย แต่พอลงตัวเนี้ยไปอ่ะไม่เป็นนะ แต่ตัวอื่นลงแล้วแบบโอ้โหแสบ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 นึกว่าแพ้ แต่จริงๆเขาบอกว่าไม่ได้เรียกว่าการแพ้ เป็นการทา อื นี้ โอเค วันนี้ก็คือจะออกไปกิน เอ็ม เค กับพี่สาว แล้วก็จะไปซื้อของเข้าบ้าน ซื้ออาหารมา ก็จะต้องมีการแต่งหน้านิดนึง ตอนแรกคือจะอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหม ก็คิดว่าคงไม่ได้แต่งหน้าหรอก แต่นี้ก็คงได้มีการ ลง Makeup นิดนึง Makeup คือลงบางมาก เพราะว่าแต่งหน้าไม่เป็น ทาครีมก่อน โอ้ นี่ เสร็จแล้วทุกคน มันก็แห้งแหละ แป๊บนึง ต่อไปก็จะลงกันแดด คือตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหม บีด บีดเดซัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  sunscreen เป็นบีทรูท ตัวนี้คือโดนคุณอิงป้ายยามานะคะ เป็นของเครป ยังไม่เคยใช้เลยคือของเพิ่งมาถึง คือบีบ อ๋อ เขาบีบครีมกันแดดกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้อะ เราบีบเท่านี้อะ เหมือนเราจะลงบางมากเลยอะ <laughs> มันไม่พอ หน้ามันใหญ่อะเนาะ แต่หน้าใหญ่แค่ไหนก็คือหน้าเราค่ะ ฉันมีความสุขกับหน้าแบบนี้ ไม่ต้องมาแบบ ยุ่งนะคะ โอเค เราก็จะมาลงครีมกันแดดกันค่ะ กลิ่นไม่ค่อยแรงนะ แบบครีมกันแดดบางเจ้าบางตัวมันกลิ่นแรงมาก ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบทาครีมกันแดดเพราะกลิ่นแรงเนี่ยแหละ แต่จริงๆมันควรทานะ คือแบบ ไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ไปไหนก็ควรทา อืม มันจำเป็นอะ อันนี้ลงบางมากเลยอะ ใช่ เนื่องจากเราจะไปข้างนอกใช่ไหม อ่ะ skincare แล้วก็หมดแค่นี้ เราจะมาเติม Makeup นิดนึงเนาะ ขอเช็ดผมแบบ
เราอะไม่เป่าผมเพราะเรากลัวผมแห้ง ไม่ชอบเป่าเลยแหละ เออกลัวผมแห้งรู้สึกว่าแห้งเองตามธรรมชาติดีกว่า แต่มันก็ไม่ดีตรงที่หัวเหม็นอับอะเคยอ่านเจออะเขาบอกว่าจริงๆอะควรผมแห้งภายใน สามถึงห้า นาทีหลังจากผมเปียก ไม่งั้นผมจะเหม็นอับอะไรประมาณนี้นี่แหละ วันนี้เราไปข้างนอก ก็คือจะลง Makeup นิดหน่อยนะคะ ก็คือคือเอ้า เดี๋ยวค่ะให้ดูดิ
ลงเป็น cushion Laneige ตัวนี้ ครับ ตัวนี้นี่เองเห็นไหม นี่ cushion Laneige ตัวนี้ อันนี้สติกเกอร์แต่ คือสติกเกอร์จะมีแถมมาให้อยู่แล้วก็มาติดเอง พอติดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ คือแล้วแต่คนจะติด ซึ่งเราก็ติดแล้วเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ดูเบี้ยวๆ ตรงนี้ก็ว่าง ว่าง ว่าง อ่ะ คือ นี่ ก็มีใช้ไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังแต่งไม่ค่อยเป็นอ่ะ เขาบอกว่า ตรงเนี้ยเป็นการให้เกลี่ย cushion ให้สีมันเท่ากันเว้ย เนี่ยตรงเนี้ย เกลี่ยแล้วก็ค่อยมาลง
อ่าเขาเรียกว่าที่วาง cushion มั้งประมาณเนี้ย
บอกว่าถ้าใช้ cushion อะห้ามปาดอย่างเงี้ยให้ตบตบเอา อืม พี่ปายบอกมาใน ช่องไหนเล่าสิก็คือ <laughs> ช่องนั้นดีมากทุกคนแบบฉันได้เรียนรู้ชีวิตความเป็นผู้หญิงคือ ก็ค่อนข้าง เป็นคนที่ไม่มีการเรียนรู้ความเป็นผู้หญิงเลย ก็ได้เรียนรู้จากช่องนั้นว่าอะไรยังไงบาบา อันเนี้ยคือสีมันค่อนข้างขาว
อ่ะนี่ลงมา
หนึ่งแล้วเห็นไหมว่าเนี้ยขาวกว่าผ่องกว่า เห็นไหมนี่นี่เออเนี่ยลงครึ่งหน้า น่าจะเห็นชัดอยู่ว่าเนี่ยขาวกว่า อันนี้สีธรรมชาติจริงๆ อืม เห็นไหมเห็นอยู่ เนี่ยมันขาว ดูขาวเทามากเลยอะแต่เดี๋ยวมันก็จะไอ้นั่นขึ้นเอง แต่ก็ไม่เข้าไหร่นะ ถ้าแปะเท่ากันมันก็คงดีขึ้น อันนี้สีที่ใช้คือสี สีสว่างสุดของเบอร์เนี้ย ในนี้ไม่มีเขียนบอกอะ เออ อืม สีสว่างสุดของ Laneige ตัวรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น รุ่น matte เออ สีของรุ่นเนี้ย Neo Matte มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือจะรุ่นนี้สีที่สว่างที่สุดเลยที่ใช้อยู่ ตอนแรกคือไปลองสี สีลองก่อนสีเนี้ย มันแบบว่าค่อนข้างพอดีกับหน้าใช่ไหม ก็เลยถามเพื่อนที่ค่อนข้างแต่งหน้าประจำว่าควรซื้อสียังไงดี สีพอดีกับหน้าหรือสว่างกับหน้าไปเลย เพื่อนบอกว่าให้ซื้อสีสว่างกว่าหน้า เพราะว่าไหนที่หน้าหมองอะ หน้า drop หน้า ถ้าหน้าเราหมองอยู่แล้ว drop อยู่แล้วอะ พอใช้สีที่พอดีกับหน้ามันก็จะยิ่งหมองขึ้น แต่ถ้าใช้สีที่สว่างกว่าหน้า หน้ามันก็จะไม่ได้หมองขนาดนั้น อันนี้คือเพื่อนสอนมา แต่เหมือนคนก็แบบว่าซื้อสีพอดีกว่าหน้าดีกว่ามั้ง ประมาณนี้เลย การมอง
นี่เห็นไหมนี่เห็นชัดเนี่ย เห็นไหมมันเริ่มแล้วอันนี้ยังไม่ได้ลงอันนี้ลงแล้วเห็นไหมเออ มันก็ขาวดี
แต่ว่าที่ใช้มาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะสีมันก็ drop ลงนะ เออ ก็ต้องแบบอาจจะต้องตื่นมาแต่งหน้าก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วค่อยไปเรียนให้สีมันถึงจะพอดีกับหน้า <laughs> สีมันจะ drop ลงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
รู้แล้วลืมอะไรลืมลง คือตบๆเกลี่ยๆให้ทั่วหน้า จะบอกว่ายังไม่มีแปรงบัตรหรือแปรงอะไรต่างๆว่าจะไปซื้อเป็นเซตอยู่เพราะคงซื้อยากคือซื้อไม่เป็นแต่ก็ยังไม่ได้รู้เลยเห็นของ Etude น่ารักดีอะ แต่ซื้อไปก็น่าใช้ไม่เป็นแต่จะบินแล้วก็คงไปหาซื้อที่นู่นอยู่ดีเอาซึ่งไม่ต้องแบบ เพราะอยู่ไทยก็คงไม่ค่อยได้ใช้เพราะอยู่ไทยก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอยู่แต่บ้านอย่างไรแถมโควิดอีกอะเออรู้สึกว่าเหมือนต้องใส่หูฟังอะเหมือนจะพูดไม่ค่อยได้ยิน นี่ นี่จะให้ดูเห็นไหมว่ามันก็จะจางลงนิดหน่อยไม่ได้ปกปิดดีขนาดนั้นนะเราไม่ได้เน้นปกปิดเน้นแบบธรรมชาติ อ่ะคิดว่าเกลี่ยครบหน้าแล้ว อ่ะนี่อันนี้น่าจะเกลี่ยทั่วหน้าแล้วนี่นะคะทุกคนชื่อชื่อเห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดมากเลยถ้ามองไกลๆไม่เห็นเลยนะมองใกล้ๆแต่คือเรามองกระจกแล้วก็เห็นแต่คนอื่นไม่เห็นก็หาวิธีแก้ไขอยู่ คือเราจะลงแค่หน้าก็ไม่ได้ถูกไหมมันต้องลงคอด้วยถูกไหมเพราะว่า เดี๋ยวเขาเรียกอะไรก็จะน่าจะขาวกว่าคอไม่ได้ มันมีช่วงหนึ่งอะฝุ่นหนักมากอะแล้วเราอยู่บ้านเราจะชอบใส่เสื้อกล้ามใช่ไหมแล้วแบบคือตรงเนี้ยผื่นขึ้นแบบสิวขึ้นหนักมากแบบเออทั้งที่ปกติไม่เคยเป็นสิวที่ตัวเลยแล้วอยู่ดีๆก็เป็นสิวที่ตัวตั้งแต่ พี เอ็ม สองจุดห้ามาแรงๆอะแล้วนี่ก็ยังใส่เสื้อกล้ามอยู่บ้านอยู่แล้วก็เปิดประตูหน้าต่างจบชีวิตจบมาก คือไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญของด้าน beauty นะอะไรเงี้ยบางทีเทคนิคที่ใช้อยู่แล้วที่เราใช้อาจจะผิดก็ได้แต่จริงๆแล้วอะเออความงามอะเนาะ beauty การแต่งหน้าไม่ว่าจะทำอะไรไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกจริงๆทุกคนมีเทคนิคของตัวเอง คือเวลาใช้
ใช้เนี่ยครึ่งหนึ่งเราจะลงรองพื้น cushion อีกครึ่งหนึ่งเราจะไม่ได้ใช้ถูกไหม
แล้วก็จะมากดไล่แตะแตะอีกรอบนึง เหมือนเป็นการเกลี่ยในตัว อยู่ดีๆก็เงียบอ่ะงง เสร็จแล้วกับการลง cushion นะคะมีอะไรบ้างอ่ะแสงอ่ะเข้ามานี่ลง cushion เรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆหน้าเงาอ่ะคือเราควรลงลิปมันด้วยระหว่าง
หรอ ซึ่งเราใช้เป็น Laneige ตัวเล็ก Sleeping Mask นั่นเอง แต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้ Sleeping Mask คือกลางวันเราก็จะลงบางๆประมาณนี้ คือจริงๆมันมีที่เกลี่ยของมันอะ ของอันใหญ่อาจจะมีที่เกลี่ย อันเล็กอะไม่ อ่ะ ลงลิปมาร์กเสร็จแล้ว อ่ะ อยู่ดีๆปากก็โกลว์ขึ้นมานะฮะ อืม เสร็จแล้วลงอะไรดี อืม วันนี้จะไปกิน เอ็ม เค ก็ไม่รู้จะลงอะไร เออ อันนี้เป็นบัช ไม่ได้บัตรมา ปัดไม่ออก น่านี่สีสวยมากโกล แต่ว่าวันนี้ไม่ลงค่ะ เราจะลงแค่ตัวนี้พอ อันนี้ของ อี ทู ดี รุ่น Lovely Cookie Blusher อันนี้คือไปได้ตรงสยามมา อันนี้เขาเขียนว่ารหัส พี เค ศูนย์ศูนย์สอง ไปได้มาจากสยาม คือแกะออกมาเห็นรอยมาก อ๋อ ว่าใช้น้อยมาก หรือยังไม่ได้ใช้เลย หยิบยากมากแก แก นี่ มีรอยนิดเดียวเองเห็นไหม เราก็จะลง ลงอ่อนๆแค่นี้แหละ ให้แบบ เออ ฉัน มี แก้มชมพูนิดหน่อย เรียบร้อย เหมือนจะไม่เท่ากันนิดหน่อยแฮะ อืม จะเห็นไหม เออ ชมพูนิดหน่อย ไม่เห็น นี่ก็ไม่เห็น อันนี้ก็จะเห็น ไม่นิดอะ ไม่เห็นเลยดีกว่า เออ จริงๆมันไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นนิดเดียวมากเลยอะ เออ เออ อะ ควรลงอีกนิดนึง อีกนิดนึงมันจะกลายเป็นตุดลินเกินไปหรือเปล่าวะ อืม ทาดา เออ อันนี้เห็นแล้ว นิดหน่อย เห็นไหม อ่อนๆ นิดนึง ตึงตึง อืม ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เรียบร้อย คราวนี้ก็ปิด เก็บเหมือนเดิม นี่คือรุ่นนี้นะทุกคน น่ารักมาก เออ คราวนี้เราก็จะลง เราจะมีพาเลตตา มีอันนี้หนึ่งอัน ตึ๊ด แล้วก็มีพาเลตตานี้อีกหนึ่งอัน อืม อันนี้เป็น I'm Danger Red ของจำไม่ได้ของ I Mean เออ เดี๋ยวเปิดสีให้ดู อันนี้คือสีพาเลตตา เห็นไหม เออ นี่คือสี ส่วนอันนี้เป็น Just Fit Marbling Eye Palette อันนี้ของ Tony Street หรือ Tony Moly ก็ได้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่เปิดสีให้ดูชัดๆ วันนี้ลงชมพูอ่อนๆใช่ไหม ก็จะเป็น นี่อันนี้ละกัน เฮ้ยจะบอกว่า เป็นครั้งแรกว่ะ ไม่เคยลง ไม่เคยลงตาเลยอะ ตายแล้วตายแล้ว จะพาทุกคนทำถูกหรือทำผิดวะ คือเหมือนเขาต้องลงรองพื้นก่อนป้า แต่นี่แบบลงไปปุ๊บ วิ้งเลย เกลี่ยเกลี่ยหน่อย เออ นี่ ไม่เห็นความต่างอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อ่ะ ทูทูเก๋ๆหน่อย จริงๆอ่ะ มันควรลงตรงกลางเพราะตัววิงวิงอ่ะ แต่วันนี้เราขอเกลี่ยยาว อืม เหมือนลง เอ๊ะ เอ้ย ได้อยู่ ปิง บิง คือคลิปที่ถ่ายไปตัดออกเยอะมากนะ เพราะตอนนี้คือ สิบสอง สิบสอง นาทีแล้ว แก คนเราจะแต่งหน้ากันนานขนาดนี้เลยเหรอ คำตอบก็คือใช่ เพราะไม่เคยลงพาเลตตา ไม่เคยลง เคยแค่ปกติก็คือบัตรรองพื้น รองพื้นเพิ่งเคยลงสามครั้งเอง และผมคือยังไม่หวี สภาพแบบสังแกตังมาก อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวลงลิปใช่ไหม บัตรก็ลงแล้ว ทุกอย่างก็ลงหมดแล้ว เหลือลงลิป วันนี้จะลงลิปตัวไหน เอ้ย ฉันชอบลิปตัวนี้มาก อันนี้เป็นของแถมมา อันนี้ก็คือของไอ้นี่ Just Pick อันเล่ของไอ้ Tony Moly เหมือนกัน แกสีนี้ดีมาก แต่ปากยังไม่แห้งขนาดนั้น ดูสี เป็นติดแดงอะเนาะ คนติดทาลิปสีแดง ตรงเนี้ย อ่ะ ให้สังเกตว่าคือปากใกล้จะขอบตรงนี้ชัดมาก ซึ่งก็จะทาเกินมาถึงขอบเลย ปากก็จะดูใหญ่ๆอย่างนี้ แต่มองไกลๆคือไม่เห็น อย่างนี้นี่เอง และคือตรงนี้จะเหลือใช่ไหม ไปดูเขาก็ Beauty เกาหลีมา เขาก็จะมาลงแก้มอย่างนี้ ให้แบบเนียนๆไปด้วยกัน ก็จะนิดนึง แปะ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  นี่ ตาดา ก็คือยังเหลือเยอะมาก ซึ่งเราก็ไม่อยากลงขนาดนั้น แค่นี้ อ๋อ ไหนๆก็มาขนาดนี้แหละ หวีผมให้ดูสักหน่อย อันนี้ใช้ดีมากของ
คือนี่
Tangle Teezer นี่ อันนี้ของเราซื้อรุ่นที่มันมีฝาปิด ดีมาก แต่งหน้าเสร็จแล้ว ทำอะไรเสร็จมาแล้ว แต่ผมยังไม่หวี มันก็จะมาหวี
คือเราเป็นคนผมเส้นเล็กใช่ไหมแล้วคือขับรถหรือนั่งมอเตอร์ไซค์หรือเดิ นิดเดียวเจอลมอ่ะผมก็จะพันพันพันคือหวีปกติที่เคยใช้คือหวีไม่ออกมันก็เลยเราก็เลยขี้เกียจหวีผมแล้วเพราะมันหวีไม่ออกใช่ไหมแต่หวีไอ้หวีเนี่ยคือพันแค่ไหนยุ่งแค่ไหนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยก็หวีออกเว้ยคือแบบ Amazing มากแล้วเป็นหวีที่ใช้แล้วรู้สึกสบายหัวมาก อันนี้คือสั่งจากร้านพี่มา อันนี้ก็ดูใน Shopee เหมือนกัน แล้วคือฝากเพื่อนที่อังกฤษซื้อแล้วบอกเฮ้ย TikTok ไทยบอกนะเพื่อนถามทำไมจะซื้อหวี ก็เหลือไปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวจะให้ดู finish look ละกันว่าจะเป็นยังไงสรุปที่ถ่ายมาเสียงไม่เข้าเลยนี่คือตลกนะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับ finish look
แล้วอันนี้คือ finish look ทำยังไงดีอ่ะเดินถอย ถอยเพียงแค่นี้ก็พอ ไม่เห็นหน้าด้วยต้องเห็นหน้าด้วยหรือเปล่า นี่ นะ ให้เห็นหน้าชัดๆ นี่ อันนี้ก็คือหน้าที่แต่งไปกันเมื่อกี้นะคะ เรียบร้อย คิ้วไม่ได้เขียนนะ คือมันดำ ไม่ได้ลงอายไลเนอร์ ก็คือลงตามที่เห็นเลย ไม่มีแต่งเพิ่ม นี่คือ finish look ของวันนี้ พร้อมไปกินข้าวค่ะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงหมา เออ บาย